สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มจะนอน วันนี้จะมานำเสนอในเรื่องของ Counting Smart Contract ค่ะ Pain Point ของเรานะคะ ในปัจจุบันมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตของมนุษย์ ให้อยู่ในรูปแบบของ New Normal ในบางสถานที่จึงต้องมีการจำกัดจำนวนคนในการเข้าใช้งานค่ะ ประโยชน์ สามารถนับจำนวนคนในการเข้าใช้สถานที่ได้ มีความแม่นยำในการนับจำนวนมากกว่าใช้คนนับค่ะ ข้อดีข้อเสียของ Smart Contract นะคะ ข้อดีคือ ลดปัญหาการเปลี่ยนแปลงข้อมูล ไม่จำเป็นต้องมี Database ส่วนข้อเสียคือ จำเป็นต้องมี Gas Price หรือค่าธรรมเนียมในการดำเนินการ หากต้องการให้ระบบทำงานผ่านเว็บไซต์หรือแพลตฟอร์มอื่น ๆ ค่ะ ในส่วนของ Demo นะคะ เราก็จะทำการ deploy โค้ดที่เราได้เขียนเอาไว้นะคะ ก็จะปรากฏปุ่มสั่งการทั้งหมด 4 ปุ่มด้วยกันค่ะ ก็จะมีปุ่ม Check In Check Out Show Totally แล้วก็ Totally ค่ะ ในส่วนของปุ่ม Check In นะคะ จะเป็นคำสั่งการเพิ่มจำนวนคนที่เข้ามาในบริเวณร้าน เมื่อกดปุ่มแล้วนะคะ Show Totally แล้วก็ Totally จะเพิ่มขึ้นทีละ 1 ครั้งค่ะ และปุ่ม Check Out นะคะ จะเป็นปุ่มของการลดจำนวนคนภายในร้าน เมื่อคนออกจากร้านนะคะ แล้วกดปุ่มนี้ยอดที่ Show Totally แล้วก็ Totally ก็จะลดลงตามจำนวนครั้งที่เรากดค่ะ อย่างนี้นะคะ ในส่วนของ Show Totally นะคะ จะเปรียบเหมือนกับตัวเก็บข้อมูลณ ปัจจุบันว่ามียอดคนในร้านเท่าไหร่แล้ว ส่วน Totally นะคะ จะเป็นการยกยอดมาใช้งานต่อไป เช่น การแสดงผลบนหน้าจอ การส่งยอดมาให้พนักงานเป็นต้นค่ะ การพัฒนาต่อยอดในอนาคตนะคะ ระบบการนับจำนวนคนที่ถูกพัฒนาขึ้นเป็น Smart Contract จะสามารถจดจำแล้วก็ระบุ Account ของผู้ที่เข้ามาเช็คอินแล้วก็เช็คเอาท์ได้ค่ะ ระบบ Totally หรือยอดรวมก็จะสามารถพัฒนาต่อเป็น Output ที่จะแสดงผลบนหน้าจอหรือส่งต่อเข้าระบบส่วนกลางของพนักงานต่อไปได้ค่ะ และนี่ก็คือแหล่งอ้างอิงของพวกเรานะคะ สมาชิกของพวกเราก็มีดังนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ